เราพูดภาษาช่างทั่วๆไปนะครับที่จะเข้าใจง่ายเนี่ยถ้าสี solid เราก็จะเรียกว่าสีที่ไม่มีบรอนซ์ นะครับส่วนสีเมทัลลิกเนี่ยก็คือสีที่มีบรอนซ์มีเม็ดมุกนะครับอันนี้คือเป็นภาษาช่างภาษาทั่วๆไปแต่ถ้าเป็นทางการน่ะสี solid เนี่ยเราจะเรียกว่าสีขั้นตอนเดียว เงาในตัวนะครับส่วนสีเมทัลลิกเนี่ยเราเรียกว่าสีขั้นตอนคือพ่นเสร็จเรียบร้อยปุ๊บจะต้องเคลียร์ทับอีกชั้นหนึ่งเพื่อให้เกิดความเงางามนะครับอันนี้คือเป็นภาษาทางการนะครับทีนี้เรามาดูความแตกต่างแล้วก็ความเหมือนนะครับซึ่งสมัยก่อน มันจะแยกได้ชัดเลยระหว่างสี solid กับสีเมทัลลิกนะครับก็คือสี solid เนี่ยพอพ่นไปแล้วมันจะเงาในตัวเราไม่ต้องมาเคลือบแล้วนะครับแต่มันก็จะแยกออกเป็นว่าสีแห้งเร็วกับสี ทู เค นะครับถ้าเป็นสีแห้งเร็วที่ไม่มีบรอนซ์หรือสี solid เนี่ยนะครับพอเราพ่นไปมันจะเงาระดับหนึ่ง ถ้าเกิดเราต้องการให้มันเงามากขึ้นเราจะต้องมีการขัดด้วยยาขัดเงา เพื่อให้มันเงาขึ้นกว่าเดิมนะครับอันนี้สำหรับสีแห้งเร็วแต่เวลาเราขัดเงาขึ้นมาแล้วสักระยะเวลาหนึ่งผ่านไปสองเดือนสามเดือนนะครับความเงามันก็จะตกลงไปอีก แล้วเวลาเราทำการขัดเงาขึ้นมาใหม่มันก็จะเงาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่มันจะไม่ไม่ทนอะไรเลยนะครับทีนี้เราพอเรามาดูสี ทู เค สี ทู เค ที่เป็นสี solid ขั้นตอนเดียวเนี่ยพอเราพ่นไปสีแห้งมันก็จะเงาอย่างนั้นเลยโดยที่ไม่ต้องอาศัยยาขัดแล้วนะจะผ่านไปสามเดือนสี่เดือนมันก็ยังเงาอยู่เพียงแต่ว่าอาจจะมีคราบไคลบ้าง ติดที่สีบ้างทำให้หมองลงนะครับแต่เมื่อเช็ดทำความสะอาดปุ๊บมันก็จะเงาขึ้นมาใหม่ อาจจะไม่ต้องถึงกับขนาดที่จะต้องไปขัดยาเพื่อให้มันเงาขึ้น นะครับอันนี้คือระหว่างสี solid ที่เป็นสีแห้งเร็วกับสี solid ที่เป็นสี ทู เค สีเมทัลลิกเนี่ยก็คือสีที่มีผงอลูมิเนียมหรือผงมุก ปนอยู่ซึ่งส่วนใหญ่ในปัจจุบันเนี่ยก็จะแยกตามชื่อเลยนะถ้าเป็นสีเมทัลลิกที่มีอลูมิเนียมผสมอยู่เนี่ยเราก็จะเรียกว่าสีบรอนซ์หรือว่าถ้าเป็นทางการก็เรียกว่าสีเมทัลลิกแต่ถ้าเป็นสีมุกเนี่ยเราก็จะเรียกว่าสีมุกหรือ pearl หรือบางครั้งก็เราจะเรียกว่าไมก้าที่เราเรียกว่าเมทัลลิกเนี่ยเนื่องจากว่ามันจะมีส่วนผสมของอลูมิเนียมอยู่นะหรือมุกอยู่เวลาพ่นไปปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเป็นเกล็ด ถ้าเป็นสีเมทัลลิกเนี่ยเกล็ดที่เราเห็นแม้ว่าจะอยู่ในร่มเนี่ย นะครับเราก็ยังเห็นเป็นเกล็ดขาวๆลอยอยู่แล้วเวลาออกแดดเราก็จะเห็นความเกล็ดขาวๆเนี่ยแล้วก็ความประกายของเม็ดอลูมิเนียมหรือว่าเม็ดบรอนซ์เนี่ย เพิ่มขึ้นนะครับแต่สีมุกนะครับถ้ามันเป็นสีมุกหรือ pearl หรือว่าไมก้าเนี่ยเวลาอยู่ในที่ร่มเราจะไม่ค่อยเห็นเกล็ดของมัน นะครับเราจะเห็นเหมือนกับเป็นสีธรรมดานะครับแต่เมื่อออกแดดแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเกล็ดของมัน นะครับแต่เกล็ดที่เราเห็นเนี่ยมันจะไม่เป็นเกล็ดขาวๆมันจะเป็นเกล็ดตามสีของของสีที่เราเห็นเลยอย่างเช่นสีน้ำเงินนะครับที่มีมุกอยู่เราก็จะเห็นเกล็ดเนี่ยมันเป็นประกายสีน้ำเงินถ้าเป็นสีเขียวเราก็จะเห็นเกล็ดเป็นประกายสีเขียวนะอันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างสีเมทัลลิกนะฮะที่มีอลูมิเนียมผสมกับเมทัลลิกที่มีมุกหรือมี pearl หรือไมก้าผสมอยู่เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าเกล็ดมันจะต่างกัน ต่างกันที่ขนาดขนาดเนี่ยจะอยู่ที่เราเลือกใช้ขนาดของเม็ดบรอนซ์หรือขนาดของเม็ดมุกแต่ที่ต่างกันเนี่ยเห็นชัดเลยไม่ว่าจะขนาดหรือสีเนี่ยก็คือตัวมุกนะครับ คือบรอนซ์เนี่ยต่อให้มันเป็นสีเขียวสีแดงเนี่ยแต่เกล็ดที่มันสะท้อนออกมา เมื่อโดนแดดเราก็จะเห็นเป็นเกล็ดขาวๆอยู่แต่มุกมันจะเห็นเป็นสีเลยนะครับ เป็นสีแดงสีเขียวตามโทนสีที่เราผสมเข้าไป นะครับอันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างสีไม่มีบรอนซ์กับสีมีบรอนซ์นะครับ